สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บังอร ก็จะมายำแหนมนะคะ มาค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย ก็มีข้าวทอดนะคะ ของทุกอย่างเป็นแบบว่าแช่แข็งไว้นะคะ ก็เลยไม่ได้มีวิธีทำให้ดูเนาะ ข้าวทอดนี้ก็เอามาจากช่องฟรีซนะคะ เป็นช่วงแบบว่า ประหยัดคุ้มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแหนมนะคะ พริกป่น พริกป่นนี่คั่วเองเด้อ เผ็ดมาก ต้นหอมสาระแหน่ น้ำมะนาว ผักชี แล้วก็ขิง หอมแดง ผงนัว น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้วางเดี๋ยวเอามาโรยข้างหน้า
พูดไปเลยค่ะ
หัวหอม เอ้ยหัวหอม ต้นหอม ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ผักซี่ ผักชีอันเหี่ยวๆของเรา แล้วมันจะคนได้เหรอ กระมังมันน้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ มา เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนกระมัง ใช้เคียงถึงๆได้เขย่าขยม นี่ไม่ได้ยำขายนะคะ วงเล็บสวบเองค่ะ ต้องคุเลให้มันเข้ากันนิดนึง ขออนุญาตซีม อืม แล้วแล้วนะคะ มาเรามาสวบกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็โรยด้วยถั่วลิสง พร้อมเสิร์ฟค่ะ